นัดหมายใครไม่ได้นะครับ จนนัดหมายใครไม่ได้ วันนี้นี่ไม่รู้กี่ออกจากนี่ไปก็ต้องไปที่โคสา เสร็จแล้วบ่าย 3ต้องมาที่ทางหลวงนะครับ เพราะว่าไมเคิลเนี่ยมูลนิธิไมเคิลที่ทางอาจารย์มหาลัยได้ทำมาจับความเร็วตรงนี้ แต่จริงๆแล้วเขาทำงานวิจัยมาเป็น 5-6 ปีแล้วครับ โดยเฉลี่ยแล้วตายวันละหนึ่งนะครับ โดยเฉลี่ย ถ้าประเทศไทยเราก็ยังทำไม่ครบ หนึ่ง ไฟแดงต้องห่างกันเท่าไหร่ เพื่อป้องกันการอันตราย ต้องคนอายุประมาณสัก 50 กว่าๆนะครับท่านจะทำให้ทั่วโลก แต่เป็นประเทศปลอดภัยในชีวิตของมนุษย์นะครับ ของเราเนี่ยก็เลยทำงานในเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็เล่าให้ท่านคณะกรรมการครูบาอาจารย์ได้ทราบว่า 80 ที่เขาเขียนนั่นนะ
ผมเก่ง 8 เก่งมากเลย 80 เรียนแป๊บเดียวโอ้โห 100 แป๊บเดียว
ผมเป็นห่วงคนหนึ่งกับท่านผู้ว่าตัวแทนท้องถิ่น